สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเชิญชวนให้เอารถเข้ามา service นะครับไม่ว่าจะเป็นการ service ตามศูนย์บริการตอนนี้อีซูซุเขาก็จัดโครงการยิ้มยิ้มรับกับศูนย์อยู่นะครับก็มีตรวจเช็คฟรีหลากหลายรายการแล้วก็มีส่วนลดมีผ่อนค่าอารมณ์อะไร แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไร ไทยศูนย์ ไทยทีของตีเพชรนะครับมีอะไรที่มาตรฐานแล้วก็อะไรที่แบบ soft ๆราคาลงได้นะครับเข้าศูนย์อย่าไปคิดว่าแพงนะครับลองเข้าดูครับผมอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไปปรึกษา ช่างปรึกษาคนรับรถปรึกษา คนที่แนะนำได้ครับนายช่างเขาก็จะแนะนำให้อันไหนที่ไม่จำเป็น หรือว่า ก็ตัดออกได้นะครับอย่างอันไหนที่ให้เราคิดดูว่าอันไหนที่เราพอจะซื้อได้อย่างพวก กรองอากาศ กรองแอร์อย่างเงี้ยครับเราก็ สามารถซื้อข้างนอกได้นะครับเราก็เปลี่ยนไอ้ที่มันจำเป็นไอ้ที่เราทำไม่ได้พวกน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราทำเองไม่ได้เราก็ให้ศูนย์ให้ช่างผู้ชำนาญงาน นะฮะเปลี่ยนถ่ายให้เรานะครับหรือถ้า ใครไม่มีเวลาไปศูนย์บริการก็ไปหาอู่ใกล้บ้านนะครับอู่ใกล้บ้าน นะครับหรือถ้าอยู่ที่พานทองชลบุรีก็แวะมาหาผมได้นะครับร้านเราปิดปิดดึกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนเตรียมความพร้อมนะครับการเช็คระยะของรถเนี่ยเตรียมความพร้อมเดินทางไกลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ บางคนจะเข้าใจว่ารถ ไม่ได้ขับสายจอดเนี่ยครับ ผมเคยไปศึกษาอยู่ ครั้งหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับคนรถที่จอดเนี่ยเขาจะตีเป็นรถที่ใช้งานหนักนะฮะอันนี้ก็ลองลองไปศึกษาดูนะครับผมก็ลืมแล้วแหละผมศึกษามานานแล้วตั้งแต่สมัย ทำงานโรงงานอยู่นะครับไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ลองไปศึกษาดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเครื่องนะครับบางคนก็จะมาถามว่าอย่าง เอ ซี Delco เนี่ย ได้กี่โลผมก็บอกได้หมื่นโล แต่ส่วนมากอ่ะคนก็จะไม่ถามเรื่องโลหรอกครับเขาจะถามเรื่องปี <laughs> ได้ปีหนึ่งไหมผมบอกอู้ผมก็สายหัวแล้วน้ำมันเครื่องอ่ะหกเดือนนะครับอย่างที่ศูนย์อย่างคู่มือเรา แนะนำมาก็คือ หนึ่งหมื่นกิโล หรือหกเดือนแล้วก็หรืออีกนะครับหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถค่ายอื่นๆ New Shape ก็ดี Revo ก็ดีรวมถึง หนึ่งจุดเก้า เรา อี ซู นะครับก็เป็นระบบ ไฮดรอลิกวาล์วกันหมดแล้วคือชุดตั้งวาล์วอัตโนมัตินะครับหัวใจหลักของมันก็คือเอาน้ำมันเครื่องนี่แหละครับ ขึ้นไปนะครับไปดันให้ชุดตั้งวาล์วมันทำงานได้ตามระยะที่กำหนดไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลากเราลากเกิดอะไรขึ้นนะครับเราลากนะครับอย่างกองนะฮะ นะอย่างกรองน้ำมันเครื่องอันนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นะกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเปลี่ยนตามระยะตามอะไรอ่ะกรองมันจะเป็นรูปทรงของมันปกติจะไม่บี้ไม่เสียรูปนะครับ พอดีกรองที่มันบี้บี้อ่ะผมก็ไม่ได้เอามานะครับ อย่างอันนี้ลากแน่นอนครับ แกก็บอกว่าปีเปลี่ยนปีละครั้งนะครับแต่ก็ใช้งาน คือกรองมัน ส่วน มันบี้มันเสียรูปไปแล้วนะครับมันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ครับอย่างสมมติ ที่ร้านก็ส่วนมากก็จะ ให้เปลี่ยนทุกหกเดือนนะครับแต่ว่ามันก็อย่างว่านะยุคเศรษฐกิจ ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างทุกคนก็ปีละครั้งนะครับปีละครั้ง เมื่อสองสามวันที่แล้วก็เข้ามาหาผมบอกว่าเปลี่ยนไปตั้งแต่สงกรานต์ สงกรานต์สงกรานต์ปีที่แล้วนะครับ วันนี้จะกลับบ้านก็เลยเอารถมาเช็คระยะให้ครับมันก็มันก็ทุกจริงมันก็ขับได้นั่นแหละครับขับได้นะครับแต่ถ้าเราดูแลมันดีๆคืออะไรผม ใครใครที่ทำงานโรงงานอาจจะเข้าใจ หลักการของ ที พี เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม พี เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยครับผมไม่อยากให้รถขึ้น รถของพวกนาๆเนี่ยครับเกิดการเบรกดาวน์ในขณะที่เราเดินทางไกลนะครับอย่างกองโซล่านี่ก็เหมือนกันครับกองโซล่าเนี่ยครับ ถ้าเราจำจำไม่ได้อ่าถ้าเราจำไม่ได้ว่าเราเคยเปลี่ยนนานหรือยังอะไรเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยนะครับถ้าจำไม่ได้ว่ากี่หมื่นโลถ้านึกขึ้นได้อยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลย อย่างช่วงเทศกาลนะครับที่เจอบ่อยในกลุ่มรถนะครับ เจอบ่อยในกลุ่มรถก็ตัวนี้นะครับไฟกองโซล่าโชว์ พอโชว์แล้วทีเนี้ยครับอย่างเทศกาลน่ะเราหยุดใช่ไหมล่ะช่างเขาก็หยุดเหมือนกันนะช่างเขาก็หยุดเหมือนกันนะเขาก็ปิดร้านปิดอะไรเหมือนกัน นะฮะ ไม่อยากให้เกิด อ่าเสียกลางทางนะครับนี่กองโซล่าเปลี่ยนเปลี่ยนทิ้งเลยครับอันนี้ลูกค้า ไม่ดำเท่าไหร่นะครับแต่เขาเขาจะนับแบบนี้ครับลูกค้าคนนี้เขานับแบบว่า เขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น่าจะ สามหรือสี่ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนสี่ครั้งผมก็จะเปลี่ยนอันนี้อันนี้ก็คิด ดีเหมือนกันนะครับสี่ครั้งไม่ใช่สี่ไม่ใช่สี่ปีนะครับสี่ครั้งก็คือรอบหก หกพันโลนะครับ เอ้ยรอบหกเดือนพูดผิดละเริ่มงงละ โอเคครับ อันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยน ส่วนพวกน้ำมันเครื่องก็ตามสบายครับตามสะดวกครับน้ำมันเครื่องไม่อยากแนะนำนะครับน้ำมันเครื่องไม่อยากแนะนำเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมก็ไม่มีไม่มีความรู้เรื่องน้ำมันเครื่องเท่าไหร่นะครับมาตรฐานอย่างนู้นมาตรฐานอย่างนี้นะครับมันผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมเอาแต่ไอ้ที่มันขายดีเข้ามาขายไม่ต้องทำการตลาดมากไม่ต้องเชียร์มากครับคนมาเห็นเขาก็ซื้อ เอ ซี Delco นะครับส่วนยี่ห้อใหม่ๆก็มีเซลล์เข้ามาอยู่ครับมีเซลล์เข้ามาแนะนำให้ลงที่อู่อยู่แต่ว่าผม ไม่อยากจะเชียร์ลูกค้านะครับให้ลูกค้า นี่ให้ลูกค้า เห็นนะไอ้ส่วนมากก็ซื้อไปแล้วก็กลับมาใช้ใหม่เท่านั้นครับอย่างยี่ห้ออื่นก็มีนะครับยี่ห้ออื่นก็มี นะยี่ห้ออื่นก็มีนะฮะ อ่ะโชว์เลยครับยี่ห้ออื่นก็มีนะครับอันนี้อยากได้แบบนี้ก็ซื้อมาเองครับนี่ นี่ก็สมาชิกเราผมจำชื่อแกไม่ได้ครับนะอะไรไม่รู้แกซื้อมาให้ผม service ให้นะครับ ถ้า ซื้อน้ำมันจากที่อื่นมาผมก็คิดค่าแรงแค่สามร้อยบาทนะครับผม แต่สามร้อยบาทผมทำอะไรให้บ้างนะครับก็คือเป่ากล้องล้าง air four ล้างเซ็นเซอร์ต่างๆน้ำมันเบรก อ่ายุบผมเติมให้น้ำมัน power ผมเติมให้น้ำยางหม้อน้ำยุบผมเติมให้นะครับหลายๆอย่างน้ำอ่าน้ำฉีดกระจกยุบผมก็เติมให้นะครับนี่ก็เติมให้ฟรีนะครับบริการนะครับค่าบริการสามร้อยบาทได้รับประกัน ค่าบริการสามร้อยหลับผมจะรับประกันแค่ว่า โอ้ย ผมจะรับประกันแค่ว่าน้ำมันซึม ใต้อ่างแค่นั้นครับผมผมจะไม่ได้รับประกันในส่วนของตัว น้ำมันรั่วออกกองนะครับน้ำมันรั่วออกไอ้ กองเครื่องนะครับจะไม่ได้รับประกันเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อมาเองนะครับกองน้ำมันเครื่องเนี่ยครับผมก็บอกแล้วมัน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าขันแน่นหรือไม่แน่นนะครับหลังจากที่ผมทดลองผิดลองถูกมาแล้วครับก็ได้ผลสรุปออกมาแล้ว ตามที่น้ำมันรั่วที่ฝากรองมันอยู่ที่ซีลนะครับเป็น O-ring ครับเป็น O-ring อยู่ที่ O-ring ถ้า O-ring ไม่ได้มาตรฐานมันก็ซึมออกมานะครับ อย่าไปขันแน่นนะครับเดี๋ยวได้เจาะฝาเหมือนผมนะครับก็ฝากไว้ครับช่วงเทศกาลนำรถเข้ามา อ่าเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไม่ว่าจะเข้าที่ศูนย์ก็ดีอู่ใกล้บ้านก็ดีถ้าสะดวกพานทองชลบุรีก็แวะมาครับผมเลิกงานสองทุ่มอ่าไม่มีที่ไปก็เข้ามาครับผมแต่ เข้ามาเช็คก่อนนะครับเข้ามาเช็คก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ถึงวันก็เดินทางนะครับเผื่อมันเป็นอะไรกลางทางนะครับนะฝากไว้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ